ส่องชีวิตสุดหรูของเจสสิก้า จอง ถูกจับตาหลังบริษัทโดนทวงหนี้ 228 ล้านบาท การทำธุรกิจไม่ได้มีแต่การทางเดินที่โรยด้วยได้กลีบกุหลาบนักธุรกิจใหญ่หลายคนล้วนต้องเคยเจออุปสรรคใหญ่ และความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเรื่องราวล่าสุดของเจสสิก้า จอง อดีตสมาชิกวง Girl Generation ที่ล่าสุดคราวนี้เธอต้องเจอกับมรสุมลูกใหญ่ในการทำธุรกิจ ย้อนกลับไปในปี 2014 เจสสิก้า จองได้แยกทางจากต้นสังกัด SM Entertainment เธอก็ไม่ได้โฟกัสงานเดี่ยวในวงการบันเทิงเท่าไหร่ แต่กลับมุ่งไปความฝันทางด้านแฟชั่นดีไซเนอร์จึงหันมาทำธุรกิจอย่างเต็มตัว และกลายเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์แฟชั่น Blanc and Eclair ซึ่งปัจจุบันมีสินค้าวางจำหน่ายในร้านค้าเกือบ 60 แห่ง ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง โตเกียว นิวยอร์ก และเซี่ยงไฮ้ โดยเมื่อปี 2019 มีรายงานว่ายอดขาย Blanc and Eclair ปังมาก เนื่องจากทำเงินได้ถึง 540 ล้านบาทเลยทีเดียว แน่นอนว่าเมื่อธุรกิจไปได้สวยเจสสิก้าก็มีรายได้ที่มากขึ้น โดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมาการใช้ชีวิตของเธอได้สะท้อนให้เห็นความร่ำรวยที่เรียกได้ว่าเศรษฐีนีที่แท้ทรูไม่ว่าจะเป็นการซื้อกระเป๋าของ Hermes นับไม่ถ้วน โดยมีรายงานว่าเธอเป็นลูกค้า VVIP ของ Hermes Paris และยังเป็นเพื่อนกับมิเชลโคสหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของแบรนด์ ไม่เพียงแบรนด์ Hermes เท่านั้นเธอยังเป็นลูกค้าของแบรนด์แฟชั่น luxury มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Bulgari Cartier และ Celine ในปี 2019 เธอยังซื้อที่อยู่อาศัยมูลค่ามากกว่า 135 ล้านบาทในย่านทำเลทอง ซึ่งเพื่อนบ้านของเธอก็เป็นคนดังระดับซุปตาร์ที่ไม่ว่าจะเป็นยอนบิน อีมินโฮ นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าของรถซุปเปอร์คาร์สุดหรู Maserati Quattroporte อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นเจสสิก้ายังคงชอบใช้จ่ายเงินในการเดินทางไปต่างประเทศ ตั้งแต่ปารีสจนถึงสวิตเซอร์แลนด์และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายปรากฏในภาพถ่ายโซเชียลมีเดียของเธอ แต่ล่าสุดมีเรื่องราวที่ทำให้หลายคนตกใจและตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะวันที่ 28 กันยายน 2564 มีรายงานว่า Blanc and Eclair แบรนด์แฟชั่นที่ถูกก่อตั้งโดยเจสสิก้ากำลังถูกฟ้องร้องเกี่ยวกับการเป็นหนี้ค้างชำระเป็นจำนวนเงิน 8,200 ล้านวอน หรือประมาณ 228 ล้านบาท โดยไทเลอร์ โคมผู้บริหาร Collider Entertainment ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเจสสิก้าได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้กับสำนักข่าว My Daily หลังจากที่ทั้งคู่ Jong King Enterprises ฟ้องร่วมกัน โดยเขาโอดครวญว่ามันไม่ยุติธรรม เรื่องนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะเงินกู้ถูกโอนไปยังเจ้าหนี้รายใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถแก้ไขได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นไทเลอร์พยายามอธิบายก็คือ Blanc and Eclair ได้กู้ยืมเงิน 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก Spectra SPC ซึ่งพวกเขาได้โอนเงินกู้นั้นไปยัง John King Enterprises ในสิงหาคม แต่ภายหนึ่งในเดือน จอย คิง เอ็นเตอร์ไพรส์ได้ร้องเรียนให้ บลังก์ แอนด์ เอแคลร์ จำนวนเงิน 8,000 ล้านวอน หรือประมาณ 228 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขเงินต้นและดอกเบี้ยเงินกู้ภายในเวลาเพียง 2 สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม ไทเลอร์ยังได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่านี่ไม่ใช่หนี้ส่วนตัวของเจสสิก้า แต่เป็นการกู้ให้เงินกับทางบริษัท บลังก์ แอนด์ เอแคลร์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเข้าใจผิดว่าเจสสิก้าได้รับเงินกู้เพื่อตัวเอง ซึ่งอาจเป็นการสร้างข่าวเพื่อหวังดิสเครดิต ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com